สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ในนามของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กจำกัด ดิฉันบุญยนุชตรวจมาคาและทีมงานด้านหลังนะคะ ได้มาเยี่ยมชมนะคะ เจ๊ประนอม นะคะ เมื่อก่อนนี้ ท่านป่วยเนาะก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับขา แต่ท่านทานสมุนไพรไปแล้ว ท่านดียังไง เดี๋ยวมาพบกับท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊ เจ๊แนะนำนิดนึงว่าเจ๊ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ชื่อประนอมค่ะ นามสกุลชวนจตุรนคุณค่ะ
อยู่ที่ไหนคะเจ๊ที่อยู่เนี่ยค่ะเขาเรียกบ้านอะไรคะ
นะ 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 นะ
ตำบลหนองหงส์คือกัน
บอกว่ากินยานี้แล้วดีอะไรอย่างเงี้ย
ตำบลหนองหงส์
บ้านอยู่ที่ไหนคะเนี่ยที่
บ้านอยู่ที่
ตำบลหนองหงส์
พันทองค่ะ
ตำบลหนองหงส์
หนองหงค่ะ
จากจังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะ เจ๊ทานสมุนไพรตัวไหนมาคะ
เนี่ย
ตัวนี้
ทานทั้งสองตัวเลยค่ะทานตัวนี้ก่อนจ้ะแล้วก็มาทานตัวนี้ค่ะ
อ๋อทาน ตัว ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะเข่าดีขึ้น
อ๋อ
มันเป็นยังไงครับก่อน
ปัญหา
อ๋อ
ปัญหา
หัวเข่า
นะ
ปัญหามันเป็นยังไงบ้างอาการ
เขาบอกว่าหัวเข่ายังดีอยู่เขา
ปัญหาอาการ
ไม่ก่อน
บอกงี้
ก่อนหน้าที่ยังไม่ได้ทานโสมเราค่ะ
ทาน
อ๋ออุ้ยมันปวดอ่ะ
จ้ะ
ปวดแล้วมันไม่ค่อยมีแรงเดินอ่ะเนี่ย
จ้ะ
อืม
แล้วพอกินยานี้ขึ้นไปมันก็ดีขึ้นมา
อืม
ก็มีแรงมาแล้วมันก็หายปวดเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็คือทานโสมโกไป5 ขวดเนาะ
อ่า
แล้วก็ตัวพอยน่าเคดีนี่1
อ่า
ชุด
นั้นตอนนั้นกินไปชุดหนึ่ง
นะคะ จ้ะก็คือม
แล้วตอนนี้กินไปชุดหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วกำลังจะหมด
ี
กำลังจะสั่งต่อ
จ้ะ
ครับ
ก็หมายความว่า
แล้วจะเป็นชุดที่
ค่ะหมายความว่าท่านทานไปแล้วนะคะโสมโก5 ขวด แล้วก็พอลิน่าเคดีบวกคานาเดียแล้วน่าจะเป็นจีแบ็กใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะ1
ค่ะ
อืม
ชุด
ค่ะ
แล้วกลับไปหาคุณหมออีกทีหนึ่งคุณหมอบอกว่าไม่ต้องผ่าหัวเข่าแล้ว
อืม
ท่านก็คิดว่าน่าจะหายก็เลยหยุดไป พอหยุดไปนานมากเลยนะคะนานมาก
อ่า
ตอนหลัง ก็เนาะ
กลับมากินใหม่
ก็กลับมากินใหม่
อืม
เพราะจุดประกายเลยคะสามีด้วยไหมทำไมถึงหันมาสั่งสมุนไพรทานต่อ
ทั้งสองเนี่ยไม่ถึง3 ปีนะ
จ้ะ
เราตอนนั้นหยุดไปราวปีกว่าๆเนาะประตันเนาะหยุดไปพักนึง
จ้ะ ค่ะ แล้
แล้วก็เลยกลับมากิน
วเพราะอะไรถึงกลับมาทานใหม่ สาเหตุ
พอนึกขึ้นได้ว่าตอนนั้นกินแล้วมันหาย <laughs> กินปีกว่าหนึ่งแล้วมันหายไง
อืม
แล้วคนที่บ้านป่วยด้วยไหมคะ
แล้วคนที่บ้านก็ป่วยแล้วคนที่บ้านเขาก็ ลองกินด้วยแล้วนี่คุณลุยก็มาบอก
อืม
เฮียเป็นอะไรคะเฮียเป็นอะไร
เป็น
ก่อนหน้านั้น
โรคไตค่ะเบาหวานโรคไตเบาหวาน
จ้ะ
อืม
ก่อนหน้านั้นก่อน
แล้วเลือดน้อยด้วยเขากินเข้าไปแล้ว
หน้านั้นไม่ทาน
เขาบอกเขาแลดีเขาบอกแล้วเลือดเขาก็ เหลือ30%แล้วหมอไม่ต้องให้เลือดแล้วเขาบอกตอนนี้
อืม
แฟน
วันนี้มั่นใจเท่าไหร่มั่น
เยี่ยมเลย
เต็มร้อย
ใจแค่ไหนคะ มั่นใจในสมุนไพรเราแค่ไหนคะ
มั่นใจ มั่นใจเต็มร้อยเลยเนี่ยพอขึ้น
โอ
อืม้
มา
เต็มร้อยเลยสุดยอดมากเลย
มั่นใจเต็มร้อยเลยอ่ะ
ค่ะเยี่ยมเลยเนาะ
เออพอขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
พอขึ้นแล้วรู้แล้ว
ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ๊นอมมากนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาเยี่ยมชมใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเยี่ยมมาถามข่าวคราวกันค่ะต้องขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ